ดีดให้ดูเป็นความทรงจำที่กระบอกคู่ กิจวัตรประจำวันของเด็กมีนา เราเห็นกันอยู่ประจำเลยว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบดีด แต่ว่าไม่ได้ดีดใส่คนนะครับ ดีดอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเธอมีเพื่อนมาเล่นด้วย เดาไม่ถูกเลยจริงๆครับ
ตดเหม็นมากเลย เด็กตดเหม็นมากเลย
ดูคลิปบ่อยๆก็เหมือนจริงๆว่าเธอเนี่ยไม่ได้เล่นตัวเดียว เพราะเธอเนี่ยเป็นช้างเด็กที่สดใส เป็นช้างเด็กที่ขี้เล่น เข้าใจว่าจินตนาการไปตามวัยของมีนาเขาเลยครับ วัยเด็กก็คือต้องเล่น เล่น แล้วก็เล่นครับ
ไหน ใครตดเหม็น ใครตดเหม็น <laughs> เด็กตดเหม็น ไหน ไหนลูก
พี่แอด พี่แอดจะเบิ้ลตดทำไมอะคะ เผลอไม่ได้เลยนะ บูบี้หนูตลอด เดี๋ยวหนูก็จะไปแล้ว หยุดบูบี้หนูได้แล้ว มีหนูตัวเดียวนี่นา ไม่บูบี้หนูพี่จะบู้ใครได้อีกละคะมีนา ให้พี่ได้ทำเถอะค่ะ สงสารพี่เถอะนะ โอเคค่ะ
หมาเห่าลูก
ยกให้คนหนึ่งก็ได้ เอ็นดูพี่หรอกนะ เหลือแค่ 2 วันเอง
นู้นมันเห่าอยู่ข้างนู้น
สงสัยจะต้องนั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่ๆเลย โถ ไม่มีทางหรอกค่ะ พี่แอดนั่งฟังเพลงฝนตกที่หน้าต่างไปพลางๆนะคะ ถ้าไม่มีมีนา
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
เดี๋ยวเถอะ เหลือ 2 วันแล้วนะครับ ที่น้องจะต้องเดินทาง ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็ให้เขาเล่นได้เต็มที่เลยนะครับ ต่อไปนี้ที่นี่จะกลายเป็นความทรงจำที่สวยงามแล้วล่ะ ครั้งหนึ่งที่เราเนี่ยเคยดูแลกัน เด็กพลัดหลงตัวตึงตัวหนึ่งใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่นี่ ซึ่งเราทุกคนเนี่ยช่วยเหลือดูแลน้องมาอย่างดีเลยครับ
ดูหัวสิ ฟูมากเลยลูก หัวฟูมากเลยเนี่ย
พูดซะน่าสงสารเชียวพี่ชายของมีนา ตอนนี้แดดก็ดี แสงแดดก็อุ่น เหมาะกับการนอนแช่แสงแดดจัง ขอทำตัวเป็นฝาหลังก่อนนะคะ อยากให้ผิวสวยมีออร่า เวลาเดินทางไปลำปางตอนลงจากรถทุกคนจะต้องร้อง ว้าว แหม ถ้ามีคนเซ็ตผมทรงนี้ให้ด้วยแล้วก็มันว้าวมากเลย มีนามิสแกรนด์กระบอกคู่ เธอผู้เปรี้ยวมากๆ
จริงๆเนี่ยเขาเล่นมาเหนื่อยนะครับ เล่นเยอะมาก แล้วก็หมดแรงล้มตัวลงไปนอน ไม่ยอมวิ่งเข้าไปในคอกครับ ขอปิดคลิปนี้ด้วยการนอนอาบแดดของมีนาเลยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ